รถ Honda แล้วก็ห้อง 307 นะคะ
โอเคค่ะ ทุกท่านสนุกสนานนะคะ
สนุกสนานกันมากมาย
กว่าจะทุกท่านจะสนุกสนานในจนถึงวันนี้นะคะ
ถ้านับแล้วก็ลูกทุ่งครั้งนี้เป็นครั้งที่ 14 นะคะ
ใช่ เราผ่านประวัติศาสตร์ลูกทุ่งมาทั้งหมด 14 ครั้งนะคะ ตลอดระยะเวลากว่า 30 ปีของการก่อตั้งคณะวิจิตรศิลป์นะคะ ในโอกาสนี้นะคะ ดิฉันขอกราบขออนุญาตทุกท่านนะคะ
รบกวนเวลาอัน
รบกวนนิดนึงว่า
สนุกสนานของท่านนะคะ
เวลาที่มีคุณค่าที่อยู่ในช่วงเวลานี้เนี่ย
โมเมนต์อันสำคัญที่เรากำลังร่วมแบ่งปันกันในตอนนี้จะไม่เกิดขึ้นได้เลยถ้า
ใช่ ขาดนายวงคนแรกของงานลูกทุ่งวิจิตรศิลป์นะคะ
ในวงลูกทุ่งวิจิตรศิลป์คนแรกนะคะ คือพี่จุกรุ่นหนึ่งนะคะ
รุ่น2ค่ะ ชานรงค์จันทร์ผ่องนะคะ
รุ่นสองนะคะ
ซึ่งปีที่ผ่านมาพี่จุกของเราก็ได้เสียชีวิตลงไป
นะคะพี่จุกก็ได้จากไป
นะคะ ที่บ้านเกิดที่จังหวัดสมุยนะคะ
จังหวัดสุราษฎร์ธานีเกาะสมุยค่ะ
เกาะ จังหวัด ขอประทานอภัย
เอ้ยแต่คุณแม่มันเป็นความคล้องจองนะไข่ย้อยก็หนีไปเกาะสมุยนะ
ใช่ค่ะ
หรือว่านี่คือต้นกำเนิดของไข่ย้อยกับดากันดา
ใช่นะคะ ขออนุญาตใช้เวลาสัก 2-3 นาทีร่วมแบ่งปันนะคะ วินาทีที่เราจะร่วมรำลึกถึงนะคะ ถ้าไม่มีพี่จุกก็จะไม่มีลูกทุ่งวิจิตรศิลป์
ไม่มีลูกทุ่งวิจิตรศิลป์ปี 57 ในครั้งนี้นะคะ
ค่ะ ขอให้ทุกท่านร่วมรำลึกด้วยกันค่ะ โดยเฉพาะพี่น้องวิจิตรศิลป์ทุกท่านนะคะ
พี่น้องวิจิตรศิลป์นะคะ
ร่วมรำลึกถึงพี่จุกชาญณรงค์จันทร์ผ่องของเราค่ะ
เฮ้ยต้องโชว์นี้เว้ย ยังไม่เปิดกล้องไว้หนู ต้องโชว์นี่
ตรงนี้ไม่ค่อยแน่น
คนแคน Stand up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  ใจหาที่ไหนแล้วคนแคน Stand up.
ขอเสียงปรบมือให้กับพี่จุกชานรงค์จันทร์ผ่องนะคะ นายวงลูกทุ่งวิจิตรศิลป์คนแรกของเราค่ะ
พี่จุกก็ทำน้องจุกเหมือนกันนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ พี่จุกจะมองดูรู้อยู่เราท่าน
ตอนนี้พี่จุกก็กำลัง enjoy กับพวกเราค่ะ
ใช่ค่ะ
นะคะ
เอาละ งานวันนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะคะ ถ้า หาก
ถ้าไม่มีผู้ชายมาขอกุญแจคืนค่ะ ไหนผู้ชายคนนั้นอยู่ไหน หลังเวที มาเอาหน้าเวทีนี่สิ บอกให้มาเอาหน้าเวทีนี่ เอา ไม่ใช่เอาไปให้
สตาฟไปให้
เอาสตาฟไปให้เขาหลังเวที
ผู้ที่อยู่เบื้องหลังนะคะ เป็นแม่งานใหญ่เลยนะคะ ก็คือนายวงของเราค่ะ ประจำปี 2000 ลูกทุ่งปีนี้นะคะ 2558 ค่ะ นางสาวปองการแสนใจวุฒิค่ะ จี้จาดค่ะ
นะคะ ผู้นำหญิงก็มีมาแล้วนะคะ นางวงคนแรกจะมีไม่ได้เชียวหรือนะคะ ค่ะ และขอกราบเรียนเชิญนะคะ
นะคะ รองศาสตราจารย์สุกรีเกตสารานะคะ รองคณบดีฝ่ายพัฒนาคุณภาพนักศึกษานะคะ แล้วก็เป็นรุ่นพี่วิจิตรศิลป์รุ่น 7 นะคะ เป็นตัวแทนนะคะจากคณบดีนะคะ มามอบโล่นะคะ
อันนี้แฟนอาจารย์สุกรีเหรอคะ
อันนั้นแม่
แม่อ๋อนึกว่าแฟนอาจารย์สุกรีใส่เสื้อเหมือนกันเชียว
ขอขอบคุณท่านรองศาสตราจารย์สุกิรีไม่เป็นอย่างสูงนะคะ
นะคะ เลือดแดงชาตินะคะ เข้มข้นเสมอนะคะ
นายวงพูดอะไรกับลูกค้าของเราหน่อย
ลูกค้าที่เหนียวแน่นนึบมาจนถึงครั้งที่ 14 แล้วนะคะ
ค่ะก็ปีนี้เป็นปีที่ 14 แล้วนะคะ ที่มีลูกทุ่งนะคะ อีก 2 ปีข้างหน้าเราก็อยากให้มีลูกทุ่งจัดอีกต่อไปนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนมาร่วมความสนุกมัน แล้วก็สนุกสนานเฮฮาไปพร้อมๆกันทุกๆอย่างนี้ไปอีกทุกๆปีนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ นี่คือนายวงของเราประจำปีนี้ค่ะ นางสาวปองการแสนใจวุฒิค่ะ
นะคะ และนอกจากนี้เรายังมีผู้ใหญ่ใจดีที่ไม่เคยลืมนะคะ XC Clinic ค่ะ
บางกอกแอร์เวย์สค่ะ
สถาบันการเรียนการสอนภาษาอังกฤษ iGenius Education
ผลิตภัณฑ์ตราสิงห์ค่ะ
น้ำดื่มตราสิงห์มีบริการ 2 จุดนะคะ ตอนนี้ดิฉันก็หาไม่เจอแล้วค่ะ เพราะเป็นมวลชนเยอะมากนะคะ น่าจะมีตรงกองอำนวยการแล้วก็ตรง food court นะคะ นอกจากนี้พวงมาลัยแมสและกระดาษหนังสือพิมพ์ ดิฉันว่า
กระดาษไม่ต้องแล้ว
คงไม่จำเป็นแล้วนะคะ แมสจำเป็นแล้ว ตอนนี้เราจะเข้าสู่ช่วงที่ 5 ซึ่งยังไม่ใช่ช่วงสุดท้ายหรืออะไรเลย ลูกทุ่งปีนี้สนุกไหมขอเสียงหน่อย
ไม่รู้เรื่องแล้วน้ำตาล
ไม่รู้เรื่องแล้ว
น้ำตาลในเลือดมันพลุ่งพล่านแล้ว
ทำไม ทำไม ทำไมฮิปสเตอร์ฮิปสเตอร์ทำไมฮิปสเตอร์ทำไม
ไอ้แกงนี้แกงออกแบบอ่ะ
ฮิปสเตอร์ฮิปสเตอร์ฮิปสเตอร์
ฮิปสเตอร์แรกๆของเชียงใหม่
ฮิปสเตอร์แรก ๆ ของเชียงใหม่ก็อยากได้เทย hip เหมือนกันเดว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 เจอแน่ เดว
เพราะลุงฝรั่ง
Hi, where are you? Welcome to Thailand, lady and gentleman, lady and gentleman.
Welcome to Thailand, lady and gentlemen, lady and gentlemen,
How do you do?
how do you do?
I am very glad and happy to see you.
I happy to see you.
นี่ไม่ใช่อยากได้ F ภาษาอังกฤษนะ คุณแม่สอยหมุยติดปากอ่ะ
เฮ้ย เป็นคำสุภาพเป็นคำไทยแท้
สอยหมุยไง เออไปคำผวนกลับไปผวนว่ายังไงนะสอยหมุย
หลุยแม่ ร้อยแม่
โอ้ยมีร้าน น้องบอกว่ามีร้านบักเก็ตชื่อร้านหลอยแหม่จริง ๆ นะ
ร้านหลีแหลมร้อยหมุย
ไม่แล้วไม่รู้เรื่องแล้วตอนเนี้ย
บักเก็ตได้ขายอะไรขายน้ำหวานใช่ไหม
เป็นน้ำหวานที่กลั่นตัวกลายเป็นอะไรนะแอลกอฮอล์
เอทิลแอลกอฮอล์เหรอ
เอทิลแอลกอฮอล์เอสกินได้
เม็ดกิน
เม็ดตาย
ยังไง
ยังไงสตาร์ชุดดำยังไง
Wannabe hipster chic นิมมานสตรีทยังไง
วันวลบีฮิปสเตอร์ยังไง
เอาไงดี
เอาอะไรดี งั้นพบกับช่วงที่ 5 ลูกทุ่งยอดฮิต ลิ้นจี่หน้าหอ โดย โสภัทรรัตน์สุวรรณสุข จากคณะศึกษาศาสตร์
อยากเปลี่ยนนามสกุลโดยเจเล่ปี 3 วิจิตรศิลป์ค่ะ
ขอใจแลกเบอร์โทรโดยโอชินวิจิตรศิลป์
สีนวลในสวนหลังบ้านนะคะ
สีนวลในสวนหลังบ้าน พูดชื่อนี้แล้ว จ่ายมา 500 นะโอชิน
<laughs> จีบได้แฟนฉันตายแล้ว นางสาวชยานนท์แก้วมูลจากคณะนิติศาสตร์ค่ะ
หล่อไม่บริสุทธิ์โดยพิชยากระดาษทอง
เมียพี่มีชู้โดย นายกสุจิราของเราค่ะ และคู่สมรส
และคู่สมรสนะคะ นายกแห่งรัฐไทเกิมนะคะ เพลงต่อไปสกัดดาวยั่วค่ะ โดยสุภาพิษอิสระเศรษฐพงศ์จากคณะรัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์ค่ะ
จุงเบยจุงเบย ขับร้องโดยนางสาวพิญญาคุมคณะ จากคณะเกษตรศาสตร์ นางสาวลักษณารีดาวตาคำจากศึกษาศาสตร์ และนางสาวจันจิราสมผดุงจากวิทยาศาสตร์ค่ะ
เก็บแรงไว้ก่อน บอกเลยว่านี่ไม่ใช่เพลงเมดเล่แน่นอน มีเมดเล่อีกหลายช่วงค่ะ พบกับลูกทุ่งยอดฮิตได้ค่ะ
ลิ้นจี่หน้าหอ อุ๊ย ลิ้นจี่หน้าหอ ลิ้นจี่หน้าหอ อุ๊ย ลิ้นจี่หน้าหอ พวงใหญ่ๆ ใหม่ๆ สดๆ ประกาศขายบนรถ ฟังแล้วน้ำลายแตก คนมุงนึกว่าดูของแปลก หนูเลยต้องรีบแหวกวงในเข้าไปดู รถของเขาจอดอยู่หน้าหอหนู พี่คนขายก็เสียงหล่อน่าดู ฟังแล้วขนลุกซู่ อยากรู้ว่าใหญ่แค่ไหน ลิ้นจี่หน้าหอ อุ๊ย ลิ้นจี่หน้าหอ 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 เห็นแล้วค่ะรถที่ขายลิ้นจี่ มะเฟืองมะไฟก็มี แต่หนูก็ไม่สนใจ ตาจ้องมองที่พวงลิ้นจี่ ลูกโตๆ เต็มที่อยู่ในลังวางขาย แถมพ่อค้าก็รูปหล่อได้ใจ หนูอยากจะ กินลิ้นจี่พี่แล้วไง ก็เลยถามออกไป โลเท่าไหร่หรือเบอร์โทรอะลิ้นจี่หน้าหออุ้ยลิ้นจี่หน้าหออะลิ้นจี่หน้าหออะลิ้นจี่หน้าหอ ลิ้นจี่ลิ้นจี่ลิ้นจี่ขายหน้าหอนี้พวงละเท่าไหร่ หรือพี่ขายเป็นกิโลแล้วมาแลกเบอร์โทรกับหนูเอาไหม พี่จ๋าจัดให้หนูด้วย เอาลูกสวยๆแล้วก็พวงใหญ่ๆ เห็นแล้วน่ากินน่ากิน อร่อยนุ่มลิ้นจนน้ำลายไหล ลิ้นจี่ที่ขายหน้าหอถ้าไม่ชอบแล้วก็เอามาบ่อยๆก็ได้ ต้องอร่อยถูกใจ ลิ้นจี่หน้าหอ อุ้ยลิ้นจี่หน้าหอ อ่ะ ลิ้นจี่หน้าหอ อ่ะ ลิ้นจี่หน้าหอ ลิ้นจี่หน้าหอ อุ้ยลิ้นจี่หน้าหอ อ่ะ ลิ้นจี่หน้าหอ อ่ะ ลิ้นจี่หน้าหอ เห็นแล้วขายรถที่ขายลิ้นจี่ มะเฟืองมะไฟก็มี แต่หนูก็ไม่สนใจ ตาจ้องมองที่พวงลิ้นจี่ ลูกโตๆเต็มที่อยู่ในลังวางขาย แถมพ่อค้าก็รูปหล่อได้ใจ หนูอยากจะกินลิ้นจี่พี่แล้วไง ก็เลยถามออกไป โลเท่าไหร่หรือเบอร์โทร ลิ้นจี่หน้าหอ อุ๊ย ลิ้นจี่หน้าหอ อ่ะ ลิ้นจี่หน้าหอ อ่ะ ลิ้นจี่หน้าหอ ลิ้นจี่หน้าหอ เห็น หรือพี่ขายเป็นกิโลแล้วมาแลกเบอร์โทรกับหนูเอาไหมอะ พี่จ๋าจัดให้หนูด้วย เอาลูกสวยๆแล้วพวงใหญ่ๆ เห็นแล้วน่ากินน่ากิน รสอร่อยนุ่มลิ้นจนน้ำลายไหล ลิ้นจี่ที่ขายหน้าหอถ้าพี่ชอบแล้วก็มาบ่อยๆก็ได้ เปรี้ยวๆหวานๆแบบนี้รับรองเลยพี่ต้องอร่อยถูกใจ ลิ้นจี่หน้าหอ อุ้ยลิ้นจี่หน้าหอ อ่ะ ลิ้นจี่หน้าหอ อ่ะ ลิ้นจี่หน้าหอ ลิ้นจี่หน้าหอ อุ๊ย ลิ้นจี่หน้าหอ เขาจอดอยู่หน้าหอ เขาจอดอยู่หน้าหอ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ขอเสียงคนอยากเปลี่ยนนามสกุลหน่อยแล้ว
คบกันมันนานไม่ยอมให้ใช้นามสกุลรับเละชุลมุนก็พอจะอดทนไหว มารักรักเธอจนมันพอใจ ทำใจว่าเราจะต้องขาดทุน ซิกแซกไปเป็นเดือนเคลื่อนไปเป็นปีบอกแต่งปีนี้แล้วเลื่อนไปแต่งปีน้อง ที่ไหนก็ฉันก็ยอมพอคุณขาดทุนฉันคงไม่ยอมขาดเธอ บ้านนี้เขาแต่งเราไปแล้วฉันยังเป็นแมวนอนแมวบ้านตายก็มันปีนี้ ฉันเป็นใหญ่สีนอนเจอ เสียงมันมาผ่านมา ฉันต้องภาวะคอยกัน คบกันมันนานเวลายิ่งผ่านไปไกล รักไปทำไมถ้ายังอีกนานเสนอ ถ้าน้องฉันยอมให้พ้นนะเธอ แต่เธอต้องยอมยกขันหมากมา
ขอเสียงข้างหลังหน่อยแล้ว
คบกันมันนานไม่ยอมให้ใช้นามสกุล รับเละชุลมุนก็พอจะอดทนไหว มารักรักเธอจนกันถอดใจ ทำใจว่าเราจะต้องขาดทุน ซิกแซกไปเป็นเดือนเคลื่อนไปเป็นปีบอกแต่งปีนี้แล้วเลื่อนไปแต่งปีโน้น ที่ไหนก็ฉันก็ยอมพอ ขาดฉันคงไม่ยอมขาดเธอ บ้านเธอเขาแต่งเราไปแล้วฉันยังเป็นแมวนอน มันตายก็มันปีนี้ ฉันเป็นยายสีนอนเจอ เสียงฉันมาผ่านมา ฉันต้อง